สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปข้อที่3นะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า จงแสดงว่านะคะนี่จุดทั้ง3จุดที่เขาให้มานี้นะคะเป็นพิกัดของจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจคำว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานนะสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยก็คือสี่เหลี่ยมที่แบบว่าด้านตรงข้ามกันนะทุกคนมันจะขนานกันแบบนี้ สมมุติคุณครูให้ เดี๋ยวคุณครูลองวาดรูปให้เห็นชัดเจนเนาะ แบบนี้สมมุตินะแบบนี้นะ เนี่ยสมมุติอันนี้มีทั้งหมด4จุดครูให้นี้เป็น A B C D นะคะ ซึ่ง พิกัดจุด A เนี่ยก็คือ -2 กับ -1 นะคะพิกัดจุด B เนี่ยก็คือ1กับ0พิกัดจุด C เนี่ยก็คือ4กับ3นะคะทุกคน นี่คือ กำหนดให้ตามนี้เลยนะคะ ใส่จุดไว้ให้ A B C D และสุดท้ายก็คือ1 2นะคะตามลำดับเลยทุกคน ทีนี้เราจะมาเช็คความชันนะคะความชันแต่ละความชันถ้าสมมุติว่ามันขนานกันแปลว่าความชันของแต่ละด้านของเส้นตรงที่ผ่านจุดแต่ละด้านนะเท่ากันอย่างเช่น AB ขนานกับ CD อย่างเงี้ย ความชันมันจะเท่ากันนะคะดังนั้นเรามาหาความชันของแต่ละด้านอันดับแรกก็คือหาความชัน ของครูขอเขียนสั้นๆนะ AB นะคะก็เท่ากับนะคะนี่เนาะ จุด A กับจุด B นะคะเอา y ลบกันก่อนนะคะอันนี้ครูให้เป็น x 1 y 1อันนี้คือ x 2 y 2อ่ะ y ลบกันก่อน -1 -0 นะคะ เราก็เขียน -1 -0 นะคะส่วนด้วยทีนี้เป็น x ลบกัน -2 -1 นะคะนี่ ก็จะได้เป็น -1 -2 -1 ก็จะได้เป็น -3 ดังนั้นอันนี้เท่ากับ1/3ค่ะ ความชันของ AB นะคะทุกคนต่อไปนะคะความชันถัดไปก็คือความชันนะคะของ เรียงไปเลยก็คือ BC นะคะ นี่ อันนี้คือ x 1 y 1อันนี้คือ x 2 y 2เอา y มาลบกันก่อนนะคะ0 -3 นะคะทุกคน ส่วนด้วยทีนี้ x ลบกันนะคะ1 -4 นะคะ ก็จะได้เป็น -3 ส่วนด้วย1 -4 ก็ได้เป็น -3 ถูกปะดังนั้น -3 หาร -3 ก็ได้เป็น1พอดีเลยนะคะลบหารลบเป็นบวกเนาะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวขอแบ่งครึ่งแล้วกัน <laughs> ขอแบ่งครึ่งแบบนี้ น่าจะไม่พอนะคะดังนั้นเรามาแบ่งครึ่งกันไว้ก่อน นี่แบบนี้นะคะ ต่อไปความชันถัดไปนะคะ ความชันถัดไปก็คือความชันของ CD นะคะเราก็เขียนเลย ความชัน CD นะคะอันนี้เป็น x 1 y 1อันนี้ x 2 y 2นะคะ y ลบกันก่อนก็คือ3ลบ2นี่ ส่วนด้วย x ลบกันนะคะก็คือ4ลบ1นะคะ ก็จะได้เป็น2ไอ้3ลบ1นะคะก็ได้เป็น1 4ลบ1ก็ได้เป็น3แน่สังเกตเห็นไหม AB ค่ะทุกคนค่ะกับ CD เนี่ยมีความชันที่เท่ากัน แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าอะไรเอ่ยถ้าความชันเท่ากันแบบนี้แปลว่า2ด้านนี้ทุกคน เนี่ย2ด้านนี้ ชืบเนี่ยมันขนานกัน นะคะทีนี้เรามาดูเราได้ BC แล้วต่อไปอีกด้านหนึ่งก็คือด้าน AD AD ความชัน AD เท่ากับนะคะขอเขียนลงมาอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น x 1 y 1อันนี้ x 2 y 2นะคะเอา y ลบกันก่อน2ลบด้วยลบ1หารด้วย x ลบกันนะคะก็คือ1ลบด้วยลบ2นะคะ2ลบด้วยลบ1นะคะก็เป็น3ส่วนด้วย1ลบด้วยลบ2ก็เป็น3ทุกคนดังนั้นหารกันมันเท่ากับ1จะเห็นว่าความชันมันเท่ากันกับตัวนี้เลยค่ะนี่ BC นะคะกับ AD เท่ากันดังนั้นเส้นตรงนะคะ2เส้นนี้ขนานกันทุกคน AD กับ BC เพราะว่าความชันมันเท่ากันนะคะดังนั้นเราก็สามารถที่จะบอกได้เลยนะคะว่า พิกัดดังนั้นจะเห็นว่านี้ก็ได้อะสรุปก่อน จะเห็นว่า มี AB นะคะ ส่วนของเส้นตรง AB ขนานครูขอใช้สัญลักษณ์นี้นะขนานกับ CD และก็ อันนี้นะคะ BC นะคะขนานกับอะไรคะขนานกับ AD นะคะเพราะความชันมันเท่ากัน ดังนั้นสี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรคะพิกัดที่กำหนดให้เนาะเป็นจุดของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะแล้วก็เขียนเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับข้อนี้ ข้อที่3นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์การขนานนะทุกคน เดี๋ยวคุณครูขอเขียนให้มันสวยๆ มันจะเป็นเหมือนขีดมาแบบนี้ให้มันขนานกัน โอเคนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับข้อที่3ก็จบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูข้อถัดไปคือข้อที่4ได้เลยค่ะ